สวัสดีครับ ผมนายภัทรดนัย ขันทนันต์คำ รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าเก้าเจ็ด จะมานำเสนองานในรายวิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร รหัสวิชา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ในหมู่การเรียนที่ สองห้าหนึ่ง ครับ โดยผมเลือกเป็นหัวข้อที่ สอง นวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตสนใจ โดยของผมคือการปลูกพืชระบบปิดโดยใช้แสงเทียม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับการเกษตรสมัยใหม่มากเลยครับ โดยผมขอเกริ่นก่อนว่าไม่ว่ายุคสมัยไหน กระแสรักสุขภาพยังคงมาแรงไม่มีวันตกครับ การทานพืชผักผลไม้ที่มีประโยชน์เนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมากขึ้นครับ ในฐานะผู้ผลิตอย่างเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยก็มีหน้าที่จัดหาและผลิตพืชผลทางการเกษตรให้ได้คุณภาพปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งนำไปสู่การเลือกใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่ นั่นก็คือการปลูกพืชด้วยแสงประดิษฐ์ครับ การปลูกพืชด้วยแสงประดิษฐ์ เป็นการเพาะปลูกพืชผักในโรงเรือนที่มีการควบคุมสภาพอากาศ สภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชได้มากที่สุด โดยใช้เทคโนโลยีหลอดไฟ แอล อี ดี เพื่อให้แสงแก่พืชทดแทนแสงอาทิตย์ รวมถึงมีการใช้ระบบอัจฉริยะต่างๆ เข้ามาควบคุมกระบวนการการเพาะปลูก การบริหารจัดการพืชผัก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สะอาด ปลอดภัย และมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้น ซึ่งหนึ่งในผู้ประกอบการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คือ คุณชิงชัย คนฐานสกุล คุณชิงชัย คนฐานสกุล ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซีวิกมีเดีย ผู้นำด้านธุรกิจ แอล อี ดี มากกว่า สามสิบ ปี ได้ต่อยอดธุรกิจรูปแบบโรงงานผลิตพืชด้วยแสงเทียม หรือที่เรียกว่า Plant Factory with Artificial Lighting หรือ พี เอฟ เอ แอล ภายใต้แบรนด์ แอล อี ดี Farm โดยคุณชิงชัยได้มีการศึกษารายละเอียดการเพาะปลูกพืชด้วยแสง แอล อี ดี อย่างจริงจัง และได้นำต้นแบบ พี เอฟ เอ แอล ของญี่ปุ่นมาร่วมด้วย จนพบว่ามี สาม องค์ประกอบสำคัญสำหรับการทำ แอล อี ดี Farm คือ หนึ่ง ระบบ แอล อี ดี อัจฉริยะที่ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนอัตราส่วนของสเปกตรัมของสีน้ำเงินและสีแดงได้เหมาะสม โดยโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ของพืชจำเป็นต้องใช้แสงในการสังเคราะห์แสง โดยเราสามารถใช้ แอล อี ดี ปรับความเข้มข้นของแสงได้ด้วย สอง พื้นฐานความรู้ด้านการออกแบบ ไอ ที ไอ โอ ที รวมถึงระบบ เอ ไอ สาม ความรู้ด้านการเกษตรการเพาะปลูกพืชผักแบบไร้ดิน จุดเด่นของ แอล อี ดี Farm คงหนีไม่พ้นการเพาะปลูกพืชด้วยแสงประดิษฐ์จากหลอดไฟ แอล อี ดี โดยจะให้ความร้อนน้อยกว่าและประหยัดไฟมากกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ ที่สำคัญคือสามารถเลือกสี กำหนดความยาวคลื่นแสงได้ตามความเหมาะสมของพืชแต่ละชนิด และระยะการเจริญเติบโต ทำให้พืชที่ปลูกให้ผลผลิตสูง และผลิตสารสำคัญได้ตามความต้องการ รวมถึงการปลูกพืชในระบบปิด ปราศจากแมลงและศัตรูพืช การเพาะปลูกพืชจึงไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลง รวมถึงการปลูกพืชในห้องสะอาด หรือ Clean Room Class หนึ่งร้อย เค ที่เทียบเท่าห้องผสมยา ปริมาณฝุ่นและแบคทีเรียจะน้อยกว่าปกติ ผักที่ได้จึงสะอาดปลอดสารพิษ ทานได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องล้าง โดยในในส่วนของความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยีนี้จะเข้ามาอยู่ในไทย นอกจากที่ผมกล่าวมาอย่าง แอล อี ดี Farm ที่มีอยู่ในไทยอยู่แล้ว ยังมีบริษัทอื่นสามารถนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ได้ เช่น บริษัท Nobitel โดยบริษัทนี้สร้างแพลตฟอร์มปลูกณจุดขายพร้อมส่งขายออนไลน์ทันที โดยแปลงอาคารเก่าเป็นโรงเรือนปลูกพืชระบบปิด ในปีนี้ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างผักแคลโลเค จากการวิจัยพัฒนาการปลูกพืชในระบบปิด ใช้ประโยชน์จากแสงไฟคัดเลือกความยาวคลื่นที่เหมาะสม เพื่อลดสารโพแทสเซียมในผัก บริษัทต่อมาเป็น ไดสตาร์เฟช ความต้องการผักปราศจากยาฆ่าแมลงจึงจำเป็นต้องใช้โรงงานในระบบปิด ที่ควบคุมสภาพแวดล้อมได้ทั้งการให้น้ำให้แสงอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม ซึ่งนอกจากจะช่วยให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดีแล้ว ยังสามารถปลูกพืชผักนอกฤดูกาลได้ เน้นการปลูกพืชกินใบเป็นหลัก เช่นผักแคล มิซูนารี กรีนคอส บริการจัดส่งผักแบบสมาชิกโดยตรงจากฟาร์มในกรุงเทพและปริมณฑลที่เก็บเกี่ยวผักสดได้ไม่เกิน สาม ชั่วโมงจะจัดส่งถึงหน้าบ้านและสั่งแบบออนไลน์ได้ ก็จากที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่านวัตกรรมได้มีประโยชน์ในหลายด้านมากเลย แต่ว่าในส่วนตัวของผมอะความความเป็นไปได้ที่เกษตรกรไทยจะใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยยังทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะว่าการที่จะใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมากครับ เนื่องจากเกษตรกรไทยไม่มีเงินลงทุนจึงไม่สามารถต่อยอดได้ จึงทำให้ถูกใช้ในกลุ่มเล็กๆเท่านั้นครับ สุดท้ายในส่วนของสรุปนะครับ แอล อี ดี Farm เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งโมเดลการเพาะปลูกพืชที่สร้างสรรค์ในยุค New Normal ตอบรับกระแสคนรักสุขภาพแถมยังสามารถปลูกพืชผักในอาคารประหยัดพื้นที่ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตลอดทั้งปี เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมือง เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็น แอล อี ดี Farm กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพครับ ที่พร้อมเสิร์ฟผักปลอดสารสดสะอาดปลอดภัย ล้นไปด้วยคุณภาพให้กับลูกค้าและผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพรีเซนต์งานในครั้งนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ